อ่ะพี่เติ๊ดครับ
ครับ
เราก็เจอน้องๆสองคนเนี่ยหลายครั้งแล้วถูกไหม
ครับผม
มึงเห็นอะไรในตัวน้องบ้าง
ตกลงจะพี่เติ๊ดหรือจะมึง มึงพี่เติ๊ดครับมึงเห็นอะไรในตัวน้อง
อ่ะขอโทษ
ได้ได้
มึง เจอสองคนนี้บ่อยแล้ว
ครับ
พี่เติ๊ดเห็นอะไรในตัวน้องบ้าง
ตอนไหน
เอางี้ในการเล่นเกมดีกว่า
ตอนเป็นแมงดา
เตรียมตัวให้พร้อมกับการกดบัตร Full Me Fest สอง รอบ Early Bird ที่มาพร้อมราคาสุดพิเศษ ในวันเสาร์ที่ ห้า เมษายนนี้ เวลา สิบโมงเช้า line up ใครมาวันไหนดูตามนี้ได้เลย อย่ารอช้าเพราะมีจำนวนจำกัด
พอแบบมีครอบครัวมีลูกเล็กๆแล้วก็แบบครอบครัวอบอุ่นน่ารักมันดูไม่เป็นมาเฟียแล้วอะ
แล้วอยากจะเป็นก็ทำอะไรใครไม่ได้ด้วยกูไปกูมาไม่มีใครเชื่อด้วย
มันไม่ได้ พี่ต้องทิ้งลูกเมียมาแล้วก็เนี่ยมันจะดูเป็นมาเฟียเลย
กูต้องทิ้งลูกเมียตอนนี้เต๋อแม่งกำลังบอกให้พี่ทิ้งลูกเมียมันเป็นคนยังไงก่อนวะเนี่ย โคตรนั้นไม่อัดรู้แล้วนะ
ไม่ก็พี่บอกอยากเป็นมาเฟีย
แล้วมัน มันเกี่ยวอะไรล่ะกูอยากเป็นมาเฟียเฉยๆอยากแบบเป็นลุคมาเฟียแต่กูไม่ได้เป็นใจกูดีแต่มึงอยากให้กูทิ้งลูกเมียนี่มันแปลกใจมาก
มันจะได้ดูเป็นมาเฟียไง
บลาบลา
พี่เต๋อเคยพี่เต๋อเคยกินเหล้ากับพี่เหว่งไหม
ไม่เคย
ไม่เคยผมแม่ง
ผมผมไม่กินเหล้า
โอ้ย ร่างมาเฟีย
จริงไหมเนี่ย
ขึ้นมาเลยพี่เต๋อลองกินน้ำเปล่าเขาก็ได้ให้เขากินเหล้าไปแล้วเดี๋ยวเห็น
ลองกินกับกูบลา
เฮ้ย
เขาดีเลยนี่ ฮาลาบาลาคำต้องห้ามเต๋อณิชาครับ
เอ๊ เป็นไงนี่ เชื่อมโยงเป็นอย่างดีสมศักดิ์ศรีพิธีกรมืออาชีพ
ผมตื่นเต้นทุกวันเลยนะเวลาพี่เหว่งเขาดำเนินรายการใช่ไหมทำมีอย่างเงี้ยทุกวันเลย
คือแบบรู้สึกลุ้นอะ
อ่ะต่อให้ให้พี่เหว่งต่อไหมล่ะ
ผมเหว่งกันไกลนะครับวันนี้จะมาพูด
ไม่ใช่ไม่ใช่หนุ่มกรรชัย
วันนี้เรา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 ถ่ายคำต้องห้ามเสร็จเราก็จะไปกินเบียร์กันละบลา
ไม่ใช่
ฮาลาบาลา
ไม่ใช่กินเบียร์กันปะล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราโปรโมทเองดีกว่าฮาลาบาลา
โปรโมทนักแสดงนั่งนิ่งๆไม่อะจริงๆ
ถือว่าใส่เสื้อใส่เสื้อไปแล้วเดี๋ยวพวกเราพูดให้
ได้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 
จริงๆแล้วเราก็ถ่ายไปแล้วด้วยหนึ่งคลิป
ออกถ่ายโปรโมทที่ช่องยกกำลังนะครับคำต้องเชื่อมนะครับหนังฮาลาบาร่าเนี่ยเป็นหนังที่ชื่อเต็มว่าฮาลาบาร่าป่าจิตหลุดพี่เต๋อที่เล่นเป็นตำรวจน้องณิชาเล่นเป็นภรรยาของเขาที่ท้องอยู่พอดีโดนย้าย
โดนย้ายไปภาคใต้
โดนย้ายโดนโดนเด้งไปภาคใต้แล้วมีมีโจรหนีเข้าไปในป่าฮาลาบาร่าแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการย้ายมา
ก็ไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องจำใจต้องไปอะไรเงี้ยก็ต้องมาลุ้นกันว่าแบบเราจะเจออะไรบ้างในที่ที่สามีเราพาไปอยู่อะไร
พอดีป่านี้ไม่ไม่ใช่ป่าธรรมดา
ไม่ได้มีแค่คนไม่ได้มีแค่คน
เอ้ามันมีอะไรอ่ะ มันมีอะไร
เธอดูยัง
ไม่เขาเล่น เขาเล่นกับผม
ในในป่ามีอะไรฮะมีอะไรฮะ
อ๋อ
ในป่าเขามีข่าวลือว่าเฮ้ยป่าเนี้ยมีเผ่ากินคนอยู่ในนั้น
คือจริงเผ่าอินคนเนี้ยมันไม่มีแล้ว บางสิ่งบางอย่างที่ที่เผ่าอินคนนี้มันได้บูชาหรือมันทิ้งไว้อะมันมันยังหลงเหลืออยู่ในป่าใช่ครับแล้วเราก็เข้าไปเหยียบย่ำก็ไปล่าโจรไปอะไรอยู่ในนั้นจนจนบางสิ่งบางอย่างมันไปปลุกมันขึ้นมาอะไรเงี้ย
ครับ อ่าต้องไปดูวิชวลจัดชัดมากนะครับเพราะว่านี่คือผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่เอกสิทธิ์ไตรรัตน์นั่นเอง
นี่ก็พิธีกรพิธีกร
พิธีกรพิธีกรเขาคุยกันแบบเขาคุยกันเหมือนพี่น้องมึงก็จะมาแบบเออเอาใส่สูตรเลยไหม เอาสูตรไหมทอมนี่ แล้วเป็นยังไงครับต่อครับเนี่ย
ได้ดูตัวอย่างยัง
ได้ดูแล้วผมดูแล้ววันนั้นที่แบนติ้งที่ลง cinema
ซีนีมาครับ
ครับ
trailer ก็ขึ้นแล้วเข็นพี่ปูแบ็คเฮด
อ่าใช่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 
อ๋อมีพี่ปูพี่ปูเล่นเล่นเป็นใครฮะพี่ปูเล่นเป็นใคร
ช็อตแรก เล่นเป็นโจร
เป็นโจรที่ผมจะไปจับนะครับชื่อชื่อตับตาไฟครับ
อ๋อ เนี่ยถ้าพี่เหว่งอยากเป็นนักเลงอ่ะพี่ต้องมีนามสกุลแบบนี้
ส่งได้
เหว่งตอกถั่วงอกไงเหว่งตอกถั่วงอก
เหว่งแล้ว
เหว่งตอกถั่วงอก
ต่อ
แล้วพี่จะไปขู่ใครได้เหว่งต่อทงอก
ต่อถั่วงอก
ตอกถั่วงอกพี่ก็อยู่แถวนั้นน่ะเต๋ออยู่ไหน
ดูไม่น่ากลัว
เต๋ออะไรเต๋อบางโพเธออะ
บางโพ
นิชาเชียงใหม่ค่ะ
นิชาเชียงใหม่ไม่ใช่ที่เชียงใหม่แบบ
ย่านไหนย่านไหน
เอาย่านเอาย่าน
โหสารพีค่ะ
อ๋อนิชาสารพีอุ้ยของจองด้วยนะ
นิชา โอ้โหโอ้ย นิชาสารพีชื่อใหม่ของเขาในวงการนิชาสารพี ทอมสาร
อะไรนะ
สาสาระดี
อ๋อโอเคได้ได้ได้
พี่เติ๊ด
เติร์รถถังฝั่งทน
สาระอะไร
อ่า
ถึงไหนแล้วกลับมาที่ฮาราบาร่าดีกว่า
แต่ว่าเรื่องนี้แบบมันมากเพราะว่าเอาจริงเรื่องนี้ทุกคนที่มาเล่นนะครับเขาเหมือนมีการพลิกบทบาทหมดเลยคืออย่างผมก็จะจะเป็นบทที่จริงจังมากๆในชีวิตแล้วก็แบบเต็มที่มากอย่างนิชานี่ก็ไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้มาก่อน
ค่ะ
พี่ปูนี่ก็เล่นเป็นแบบเหมือนเป็นโจรแบบโรคจิตมากเลยอ่านนิชาได้
แต่ว่าป่านี้คือความจริงเป็นเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวด้วยไหม
จริงๆป่าฮาราบาร่าเนี่ยสามารถเข้าไปเที่ยวได้แต่ยุ่งยากครับเพราะว่าจะต้องโคกับทางกรมป่าไม้ของที่นั่นต้องเป็นคนพื้นที่ที่พาเข้าไปครับ
แต่จริงเป็นป่าที่สมบูรณ์มากครับจะมีนกเงือกฮะ
ใช่ครับ ใช่เป็นป่าที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศครับ
มีนกเงือกมีใช่ครับ
ในหนังมีป่ะนกเงือก
นกเงือก
มันไม่ไม่ได้มีผลกับหนังไงก็เลย ไม่รู้ว่าจะไปตามถ่ายนกเงือกกันทำไมเข้าใจปะ
อ่ะก็ไปดูนกเงือกกัน
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บหนึ่งสองสามเฮ้ยเกิดขึ้นแล้วนะครับวันนี้
อุ้ยเฮ้ย
อ่ะป่าจิตหลุดคิดยังไงกับเรื่องตรงป่าจิตหลุด
ไล่ไปทีละคนเลยเริ่มจากเหว่งถั่วงอก
หลอน
อืม มัน
หลุด
จิต
เดือด
ร้อน
เฮ้ยคำต้องเชื่อมเหรอ
เดือดร้อนไงเดือดร้อนเอางี้หนังแนว thriller effective แบบนี้เนี่ย ในเมื่อวานเราไปคุยกันแบบเรื่องแบบเขา talk เกี่ยวกับเรื่องหนังนะหนังแนว thriller เนี่ยมันมันทำไมเพิ่งเป็นแนวนี้วะแนว thriller มัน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 ขายดีเหรอ
มัน ใช่มันลุ้นไง
อืม
มันแบบคือหนังผีเนี่ยมันก็จะมีความน่ากลัวอยู่แล้วไงถ้าใส่แอคชั่นใส่ความลุ้นเข้าไป
ไม่แต่จริงๆแล้วฮาราบาร่ามันคือแนวอะไรอะคะ
คุณเล่นไม่ใช่เหรอคุณต้องรู้ป่ะคิดว่ามันน่าจะ
ไม่อยากรู้ว่ามันคือแบบจริงๆแล้วมันคือแนวแบบแนวไหน
ก็เป็น ก็หนังน่ากลัวแต่ปกติ
แบบน่ากลัวอะไร
คำนิยามของ Thriller Effective มันคือยังไงครับคือยังไงครับ
ฮะ
อันนี้อยากให้ใครตอบฮะ
อ่ะคุณอยากให้ใครตอบครับ
เอออ่ะคิดว่าองค์ประกอบของหนังผีมันควรจะต้องมีอะไรบ้างดีวะเอาอย่างนี้ป่ะถ้าเป็นหนังผี
ต้องถามพี่เต๋อเพราะพี่เต๋อเนี่ยเขียนบทไง
ครับ
มันยังไงครับเล่าให้ผมฟังหน่อยผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นัก
ผมว่ามันต้องหลอนๆไง
อืม
สำคัญที่สุดเลยคนมันต้องแบบ เดาไม่ได้
แล้วพี่พี่เต๋อเคยเขียนเขียนแนวแบบน่ากลัวน่ากลัวบ้างไหมคะ
นี่ถามใครเนี่ยทำไม
พูดตาลอยหมดเลย
ก็ ก็ถามทุกคนแบบ
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะไปอ่ะกลับไปตรงนี้อ่ะ
พี่ เคยเขียนแนวน่ากลัวบ้างไหม
อ่ะ
เคย
ผมขอถามแบบเป็นข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์
ครับ
อืม
เรื่องนี้ครับเห็นสัตว์ประหลาดเป็นตัวตัวไหม
สัตว์ประหลาดเป็น
ศัพท์ลักษณะนามของของปกติที่เป็นแบบพูดอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ไม่ถึงอะไรอะ
ตอนนี้จิตหลุดหมดแล้ว เอางี้
อ่ะ
ได้ข่าวจากผู้กำกับมาพี่คุยกับเขา
ครับ
อันนี้เรื่องโกหกนะ
ครับ
เออ เขาบอกว่าเขาบอกว่าตอนไปถ่ายเนี่ยนกเงือกบินจิกหลังพระเอกจิกจนเนื้อหลุดออกมาเลยและแผลเป็นแม่งลามเข้าคอพาดเข้านี่ณิชาเรื่องนี้พระเอกมีกี่แผล
แล้วจะเล่าทำไมอ่ะ
จิกไหมอย่างเงี้ย เข้าไปอ่ะ
ระหว่างนกเงือกจิกกับจระเข้กัดเลือกอะไร
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ลิงค่ะ
อุ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมเลือกลิงครับ
ลิง
มีเหตุผลอะไรอ่ะ
เพราะอะไร หมายถึงลิงข่วนเงี้ยเหรอ
น่ารัก
อ๋อ
อืมอ๋อลิงน่ารักจักจริงๆจระเข้กลัวไก่เหรอจระเข้กลัวไก่เหรอ
แล้วทำไมถึงไม่เลือกจระเข้ล่ะฮะมันเป็นอะไร
ฮะ
ฮะ ไก่มาจากไหนอะ
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขาครับพี่เหว่ง
สาม
สามอะไร
สาม กูไม่กลัวหรอกไอ้คำอย่างนี้ สามขา
แล้วไก่สามขามีกี่ตัว
มี ตัวครึ่ง บ้าแล้ว อะไรวะ
ผมนึกว่ารู้แล้ว
ไม่รู้
แต่นี่ถือว่าทำงานเป็นทีม
ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับบนหัวพวกมึงเลย โอ้ย อุ้ยหมดเวลาคำว่าอะไรครับ
โอ้ผมไม่รู้เลยอะ
ติดลบหนึ่ง
เฮ้ยไม่มีศูนย์ไม่ใช่เหรอ
อ่ะอ่ะให้ทอมก่อนอ่ะคำว่าอะไร
ผมว่าคำว่ากลัว
ถูกต้องครับเชิญครับพี่เติ๊ดคำว่าอะไรครับ
หนัง
ถูกต้องครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
ณิชาคำว่าอะไร
เลือก
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใกล้เคียงเลย เต๋อคำว่า
ผมไม่รู้ผมเดามั่วได้ปะล่ะ
ได้ได้
คำใบ้เยอะเหมือนกันพี่เต๋อ
หรอ
เยอะมากเลยอ่ะอ่ะ
สยองเหรอไม่รู้
อืมไม่ใกล้เคียงเหมือนกัน
อ่ะ
อ่ะคำว่าแนว
แนวอ่ะ
แนวภาพยนตร์ไงตั้งแต่แรกๆแล้ว
โอ้
มึงพูดมึงพูดอะไรก็ได้ไม่มีทางตายเลยจริงๆ
เออ เอาตายยัง
ยัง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 คือมีช่วงหนึ่งนะเว้ยตอนนั้นแม่งกูเดินป่าเว้ยแม่งเจอแมงทับ
ครับ
ตัวแม่งเขียวอือเลย
พี่ไปทำอะไรในป่าครับ
นี่นานยัง
หาจิ้งหรีด
หาเนี่ย
หาจิ้งหรีด
นี่นานยังเรื่องเกิดขึ้นนานยังครับ
ช่วงคืน ประมาณสักสิบสองขวบตอนนั้นน่ะสักพักเดินแม่งหลับกูผลอยหลับไปเว้ยใต้ต้นมะม่วงยักษ์
อืม
จิ้งหรีดกัดคอกูเพราะกูง่วง
แล้วจิ้งหรีดอะจำนวนมหาศาลมาก
ครับ
มาแบบเยอะมาก
ครับ
พอดี
มีแมงทับมาช่วยจิ้งหรีด
พี่เหว่ง นั่งอยู่ตรงนั้น
ครับ
และมีพี่เต๋อนั่งอยู่ตรงนั้นพอดี
อ้าว
ถ้าให้เลือกหนึ่งคนทอมจะเข้าไปช่วยเหลือใครครับ
น้องณิชาครับ
ไม่ได้อยู่ในช้อย
ตอนนั้นนิชาเนี่ยยังไม่เกิดนิชาเป็นอดีตชาติเป็นแมงทับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้เขาเขาก็กลับมาเกิดเป็นคนที่มีรูปลักษณ์สวยงาม
อุ้ยถ้างั้นถามเลยว่าแล้วตอนเป็นแมงทับเนี่ยน้องณิชาจำอะไรได้บ้าง
หนูหลับค่ะ
โอ้ยนี่แมงทับแมงหลับเนี่ย
แมงทับแมงทับง่วงเหรอ
แมงทับ
แมงทับง่วงเหรอ
หนูง่วงหนูหลับอย่างเดียวค่ะ
แมงทับง่วงได้เหรอถามจริงพี่ถามจริงแมงทับไม่เคยมีหนังตาที่ปิดเลยนะแมงทับตาเบิกโพลงตลอดเวลา
เล่นไม่ดี วันนี้เล่นไม่ดี
เราจะฟังโดยไม่ตัดสิน
แมงทับง่วงได้ด้วยเหรอวะ
ณิชาครับ
ให้ณิชาถามบ้างมั้ยล่ะ
ภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราเล่นคือตอนสมัยไหนฮะ
แมลงทับค่ะ
โอ้ย
ขอกลับสู่อดีตชาติของเขาอีกแล้ว
ใช่ คือที่พี่เหล่งพี่พี่เหล่ง
พี่เหล่ง
พี่เหล่งแล้ว
ทำไม
คือที่พี่เหล่งเล่ามามันเป็นการถ่ายทำไงคะหนูก็อยู่ในซีนนั้นด้วย
อืม
อืมอ๋อ
อ๋อ นี่พี่ไปถ่ายเขาด้วยเหรอ
ใช่ผู้กำกับเรื่องนี้พี่ได้ข่าวว่าเขาเก่งมากในการที่เขียนบทภาพยนตร์ถูกไหมได้ข่าวว่าจะทำซี
ครับ
ครับผม
รีส์ด้วยนะเขาจะไปทำซีรีส์ด้วยเรื่องนี้
พี่เหว่งหลีตาทำไมคะ
ฮะพี่กำลังจะฆ่าเธอไง
เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมเขาบอกเขาจะทำนะซีรีส์อะ
ซีรีส์แมงทับ
ไม่ใช่นี่ดิ
นิชาไม่ออกจากแมงทับไม่ได้แล้วตายแล้วตายแล้ว
เป็นวนลูปติดลูปติดลูปแมงทับ
ใช่ตอนนี้รู้หรือเปล่าหน้าตาเป็นไงเนี่ยแมงทับเนี่ยยังไม่รู้เลยใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นแมลงสีเขียว
คาราบาร่า
ตอนนี้ทุกคนแม่ง
ไม่มีใคร
ไม่กล้าทาย
ไม่มีใครช่วยหนูเลยเหรอ
อ่ะน้องณิชาถามหน่อยครับ
อ้าวนึกว่าจะช่วย
ช่วยช่วยช่วย เฮ้ย เฮ้ย
ตั้งแต่ต้นโอ้ยปาล์มเป็นคนดี
ไม่แล้วพูดเยอะนะช่วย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 
ช่วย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 
อ่ะเก่งมากเก่งมาก
ขยี้ตัวเองครับอีก
ไม่ต้องไปใคร
เราต้องเล่นแบบนี้ พอตายแล้วหยุดเราฆ่าต่ออ่ะพี่เติ๊ดครับ
โอเค
ครับ
เราก็เจอน้องๆสองคนเนี่ยหลายครั้งแล้วถูกไหม
ครับผม
มึงเห็นอะไรในตัวน้องบ้าง
ตกลงจะพี่เติ๊ดหรือจะมึง มึงพี่เติ๊ดครับมึงเห็นอะไรในตัวน้อง
อ่ะขอโทษ
งอได้ได้ต่อ
มึง เจอสองคนนี้บ่อยแล้ว
ครับ
พี่เติ๊ดเห็นอะไรในตัวน้องบ้าง
ตอนไหน
เอางี้ในการเล่นเกมดีกว่า
ตอนเป็นแมงทับ นอนเหรอ
หนู หนูลูก โอ้มาได้หนา
แต่เมื่อกี้หนูได้คะแนนที่ข้างไหมคะ
ได้
โอเคโอเคโอเค
ไม่เงยเฮ้ย เติร์ดแม่ง เลยณิชามันอยากเล่นเกมมัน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 คลั่งด้วย
เออเคยณิชาเคยมารายการเคยมาอันนี้แล้วป่ะ
อ่ะคืออ่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ถ้าถ้าถามอะ basic แบบมีความพัฒนงพัฒนาอะไรเงี้ยผมกับณิชาเนี่ยใครที่แบบเหนือกว่ากัน
ถ้าดูจากวันนี้นะครับ
อืม
ณิชาครับ
ทำไมอะ
คำว่าอะไรพี่เติ๊ด เกม ผิดคำว่าอะไร
เก่ง
ผมคำว่าอะไรวะแมงทับเหรอ
ผิด
แมงทับ
แมงทับแม่งเยอะมากเลยอะ
คือคำว่าอะไรอ่ะงั้นกูตอบก่อนไทย
เฮ้ย
อุ้ย รู้อะแมงทับ คือ
เอา
มันต้องอะไรสักอย่างอะที่เป็น
ต้องเป็นแมงทับแล้วแหละ
เออมันเกี่ยวกับเอางี้
อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับแมงทับ
กูกูใบ้ให้เกี่ยวกับแมงทับโดยตรง
อ่ะ
นอนก็ได้ไม่รู้มั่ว
เกือบถูกเกือบถูกเกือบถูก
เหรอ
เกือบถูกเกือบถูก
หอง่วง
มาตาต่อไปผมเอาจริงแล้ว
ตั้งใจเล่นแล้วเว้ย โอ้ยคำไอเต๋อยากยังไง
เฮ้ยคำว่าอะไร
ไม่มีทางตาย
คำว่าอะไร
หมา
ผมถามทุกคนนะครับ เหนื่อยไหมกับสิ่งที่ทำอยู่
พี่เบิร์ต
อะไรอ่ะ
อะไรเข้าเส้นเขาอะอะไรเข้าเส้นอะ มีขี้มูกติดจมูกกูเหรอ
ไม่มี
อ่ะโอเคขออีกทีหนึ่ง
เหนื่อยไหมกับสิ่งที่ทำอยู่
กูค่อนข้างจะล้าเพราะว่าเจอเต๋อเจอณิชาบ่อยๆเครียดเพราะว่าเราคุยกันแล้วถกเรื่อง
อืม
ความจริงของชีวิต
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันไปเล่นหนังมาหนังมันซีเรียสอะหนังมันเครียดอะมันเป็นหนังฆาตกรรมผีเหาะผีหลอก
อืม
ผีหลอกแห้งอย่างนี้ก่อน
อ้าวอืม
ผู้กำกับมันกลัวกำกับเองกลัวเองเนี่ยเรื่องเนี้ย คุณ
ผู้กำกับใครนะ
คุณเอกลักษณ์ไง
ไม่ใช่
เขาชื่อ
เอกสิทธิ์
อ๋อ
เอกสิทธิ์
เอกลักษณ์มันแบนติ้งโทษโทษโทษอ่ะ
พี่เอก ใช่
ฮาลาบาล่าแปลว่าอะไร
เหนื่อย
อันนี้ความหมายหรืออะไร หรือความรู้สึก
ความรู้สึก
อ๋อความรู้สึกว่าเหนื่อย
ทางใจตอนนี้
ใช่ผมผมก็เริ่มเหนื่อยละตอนนี้แยกแยกเป็นคำเลยดีกว่า
อ๋อแยกแยกเป็นคำอ่ะทีละคำ
ฮาแปลว่าตลก
ลาแปลว่าฉันไปก่อน
อ่า น้องณิชาเคยไปป่านี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ้าวแล้วแล้วถ่ายทำที่ไหนฮะถ่ายทำที่ไหน
แล้ว
กาญจนบุรีค่ะ
อ๋อ
พวกพี่เคยไปถ่ายทำกันที่นั่นบ้างไหมคะ
ที่ไหน
ที่กาญ
เคยพี่เคยไปสองทีมียีราฟ
กาญจนบุรีมี
มีมีสวนสัตว์มียีราฟ
เคยไปถ่ายเหรอ
ไปทำอะไร
เคย
ไปทำอะไรอ่ะ
เคยไปถ่ายเหรอ
เคยถ่าย
ไปทำอะไรอะคะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายกับครอบครัว
หมายถึงไปดูอะค่ะ
ก็ก็ไปไป
ไปดู
พูดมาพี่พูดมา
ไปชม
ครับ
ไปชมยีราฟ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
ว่าไงอะให้ไปทำอะไรอะ
ยี่ยี่ ยี่ยี่แล้ว
ว่าไงอะให้ไปทำอะไรอะ
หนูได้ใช่ไหม
คุณเนี่ยจะไปบวกกูจะไปบวกนิชาตลอดเลย
Happy นิชา
ไปบวกก็โดนเองตลอดอ่านิชาโปรโมทหนังหน่อยโปรโมทหนังโปรโมทหนังให้คุณผู้ชมหน่อย
ใน
ไม่ค่ะหนูเหนื่อย
ฮะ อะไรยังไม่ทำอะไรเลย
อ้าวแล้วแล้ว
รอให้หมดเวลา
ทางแบนติ้งเขาจะว่ายังไงแบบนี้
ครับ
คุณแทนที่จะเป็นตัว
มาเพื่อโปรโมทนะครับ
เป็นตัวแทน
หนังผี
อืม
อืม
ไปดูค่ะ
โอ้โหสั้นๆแต่คมคายมากเลยนะครับเนี่ย
แล้วมีปีศาจไหมผมเห็นปีศาจอยู่ที่แขนพี่เต๋อในตัวอย่างแล้ว พูดด้วย
พูดปั๊บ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 เนี่ยมี
อันนี้คือปีศาจที่อยู่ในตัวเรา
มี ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้นมันอาจจะเป็น ผี
เฮ้ย
อะไรหรอผีหรอ
เฮ้ย
น้องนิชารู้สึกยังไงบ้างเมื่อเห็นพี่เต๋อตายไปด้วยคำว่าผีครับ
เหนื่อยค่ะ
อืมอะไรทำให้เรารู้สึกขนาดนั้น
ถามผมมั่ง
พี่เติ๊ดครับ
ครับ
สมมุติว่าถ้าพี่เติ๊ดไปเที่ยวกับคุณเฟิร์นภรรยาพี่เติ๊ด
ครับ
เป็นช่องเสียงที่ดังมาก
แล้ว เห็นผู้หญิง แล้วเห็นผู้หญิงน่ารักมากเดินผ่านมาพี่จะทำไง
ไม่ทำอะไรเลยฮะ
โอ้ยหมดเวลาคำว่า
มอง
อุ้ย
โหเก่งว่ะ
เหนื่อย
อุ้ย คำว่า
หา
เฮ้ย ไอ้เต๋อมึงอะ
ทำไมอ่ะ
มึงกับกูเหมือนกันเลยตอนเนี้ย เฮ้ยอะไรวะ
เราสองคนควรจะเป็นทีมเดียวกันนะ
ใช่ใช่ใช่จะได้ล่มจมไปเลย โอ้ยรู้สึกว่าวันนี้แม่งทำได้ไม่ดีพอตั้งแต่คำต้องเชื่อมละ
ไม่แต่ว่าครั้งนี้ผมมาใช่ป่ะผมรู้สึกว่าครั้งที่แล้วอ่ะมันแป๊บเดียว
กูบอกอะตอนที่ก่อนแข่งต้องเชื่อมกูบอกแล้วเกมนะที่ยากที่สุดคือคำต้องห้ามไม่มีใครเชื่อกูนิชาก็บอกว่ามันมันสนุกกว่าสะดวกกว่าเธอชินกว่าเพราะเธอไม่เข้าใจคำนาม
ครับ
ไม่แล้วมันมันจำเป็นต้องมีกระดิ่งถ้ามันไม่มีกระดิ่งเคยตอนช่วงแรกมีกระดิ่งไหมเดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆ
ไม่มีมี
เหรอ
มี
มีแต่แรกเลยเหรอ มีเพื่ออะไรอ่ะ
จะฆ่ากูจะฆ่ากูใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ อยากรู้
ไม่ไม่ไม่
ผมอยากรู้
มึงถามมึงมึงมุ่งผิดปกติอะ นิชาคืออย่างนี้พี่รู้ว่าที่บ้านเธอเธออยู่แถวเชียงเชียงใหม่ใช่ไหมตอนนั้นนะเธออยู่เออของของสารพีอะสารพีตีเออตี
พี่เหว่งพี่เหว่งอยู่แถวตรอกถั่วงอก
ใช่ใช่
ครับ
อยู่กี่ปีฮะในช่วงนั้น
เอออยู่ตั้งแต่เด็กเลยครับจนถึงอายุสามสิบเอ็ดใช่
อ๋อตั้งแต่เกิด
เกิดที่นั่น
เกิดใช่ใช่ก็ฉายาตอนนั้นดูลือกระชอนฮะเหว่งตอกถั่วงอก
จนสามเอ็ดเลยเหรอ หรือว่า
ลือในในลือในบ้านกูนี่แหละ <laughs> ลือของลือคนเดียว
มันไม่ได้ เขาไม่เรียกลือเขาเรียกว่าเรียก เรียก
เอางี้สมัยก่อนตอนกูเป็นเด็กเนี่ยนะกูก็ถือว่าเป็นแบบตัวเก่าในซอยกูอะ
นี่คือกี่ปีมาแล้ว
กูตอนนั้นตอนนั้นสักสี่สิบปีที่แล้วนะสัก
สองสี่เก้าเก้า
ประมาณนั้นประมาณสักสี่สิบปีที่แล้วมึงว่ากูจะชวนมึงไปนะถ้ามึงเป็นเด็กกับกูอะกูจะพามึงไปด้วยป่ะมึงจะอยู่แก๊งกูป่ะ
ไม่
ทำไมไม่อยากอยู่อ่ะ
อันนี้คือพูดไปเรื่อยนะ พูดไปเรื่อย
ไปทำไมอ่ะ
พี่ถามทอมถ้าพี่เติ๊ดตอนเด็กอยู่ตอกพี่อะ
อืม
อยู่แก๊งพี่ไหม ในมุมมองของทอม
นานไปนึกไม่ออกแล้วน้องณิชาครับ พี่อยากรู้ว่าตอนที่ย้ายจากเชียงใหม่มาอยู่กรุงเทพเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้าง
นี่มันเข้าเรื่องเร็วมาก
ยากค่ะ
ยากแปลว่าอะไร
อันนี้ มันเหมือนกันว่ามันเหมือนไม่ได้ฆ่ากันเองแล้วมันเหมือนกันพูดมันไปเรื่อยๆจนจนเหมือนแบบกินหนมคุยได้ตาย
จนไปเดิน จนไปโดนคำนั้นเอง
โอ้
ยากคืออะไรวะ
ย
จังหวะฉกฉวยดีมากนะ
เราเรามาคุยกันเรื่องที่ณิชาเข้ามาในกรุงเทพอีกทีดีกว่าเพราะว่ายังคุยไม่เสร็จ
อ่าได้ได้ได้
ครับ
นอกจากความยากของมันแล้วเนี่ยอะไรอีกครับพอเราแบบเฮ้ยการอยู่ไกลบ้านนี่มันแซดนะพี่เคยอยู่ไกลบ้านนานๆเหมือนกัน
อืมแต่พี่ไปเมืองนอกไง
ใช่ฮะ ไปด้วยกันไหมอ่ะ
ไอ้ทอมบอกคุยกับเติ๊ดแล้วหัวมองข้างบน มองคำอย่าง
ตาจ้องเงี้ย
พี่เหว่งเคยอยากเป็นนักแสดงบ้างไหมคะ
ไม่ครับ
อืมดีดีทรงนี้ดี
ไม่
ทรงนี้ดีไปต่อไปต่อ
เชิญครับ
แล้ว
ถามเขาทำไมอะคะ
น้องน้องเขาเกรงโอ้ยยากเว้ยคำว่าอะไรไอ้ทอม
ยากจังเลยยังคิดไม่ออกเลยครับเล่น
อุ้ย
เฮ้ยคำว่าอะไรวะ
แสดง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
โกงปะวะ
ตรงนี้ไง
หนูชัวร์
เธอคำว่าอะไรของเธอยากมากเพราะยังไม่มีใครจะนั่นเธอเลย
เศร้าค่ะ
แป๊บนึงนะไอ้เต๋อเมื่อกี้มันไอ้เต๋อมันจะฆ่าอะไรกูแป๊บนึงนะ
นิดเดียว
ร้อน
แรกเริ่ม นาน เฮ้ยนี่เล่นไม่ดีเลยว่ะ
เชิญพี่เต๋อกับน้องณิชาเลยครับ
เชิญเชิญครับ
พูดเลย
เฮ้ย
พูดมา
อ่ะ
พูดมาครับ
ขอสักเรื่อง
เออ
เอาเรื่องเรื่องเล่าแล้วเราต่อ โดนได้ไงวะ
มาสักเรื่องสักเรื่องอ่ะทอมเอาเอาเอาเรื่องไหน
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับผมเองเนี่ยเคยมีโอกาส
คนละประโยคนะ ไม่ได้คน
คน
เมื่อกี้
อะไรอ่ะ ไม่จริงหรอก
จริงจริง
อะไรวะเนี่ย
จริง จริง
คนละประโยค
คนละประโยคนะ
ไอ้ห่าเอ้ยเลยว่าวันนี้แม่งเล่นโคตรแปลกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะคนละประโยค
ให้พี่เต๋อเริ่มก่อนเลยครับ
ครับวันหนึ่งผมเดินเข้าป่า
เดินไปเจอแมลงทับ
โอ้โหมาแล้ว
ไม่ไม่มีทางอะผัวไปแล้ว
เลยแอบอยู่หลังต้นไม้
หยิบกิ่งไม้ขึ้นมาดู
นี่เรื่องเข้มข้นแล้วครับเข้มข้นแล้ว
ผมว่าผมว่าการแข่งขันเนี่ยพี่เต๋อทรงไม่ดี
เหรอ
ไป
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อไปต่อ
ต่อต่อ ไปไปไปเลยณิชาไปต่อแล้วตอนนี้
เจอผี
โอ้โห
กรีดร้องหวาดกลัวอย่างรุนแรง
โอ้โห
เปลี่ยนเกมไหม
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
หรือเราจะมาเป็นต่อกลอนไหมพี่เต๋อก็เชี่ยวชาญเรื่องคำคล้องจองต่อกลอนได้ดี
เออ ได้
อ่ะ เอาเป็นกลอนแปด
ไม่สิ้นสุด ความรัก สมัครสมานแม้ เกิด
เอาแบบก่อน
โอ้ย
อ่ะเชิญครับ
แต่ยังต่อกรอยู่ไหม
พระนางพระนางเชิญครับพระนาง
ปกติแล้วเวลาแบบตอนเด็กๆอ่ะชอบเล่นอะไรกับเพื่อนๆมากสุด
ซ่อนแอบค่ะ ซ่อนแอบค่ะ
โอ้โหเป๊ะเลยว่ะโอ้โห
เน้นเน้น
เน้นเลยอ่ะเน้นเลยอ่ะ
โดนทุกดอก
โอ้โหเต็มเต็มเลยอ่ะแบบปั๊บเลยอ่ะ
คำว่าอะไรคำว่า
อะไรวะ
ของมึงเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ
เอาอย่าใบ้สิ
แมงครับเกี่ยวกับแมงครับ
มันงับอีกแล้ว
กินเหรอไม่รู้
ผิดผิด ยากยากยังไม่มีใครเล่นเลย
เหรอ เจอ
จบแล้วเหรอคะ
จบแล้วครับพี่ได้ที่โหล
โอ้ย
แล้ววันนี้ผู้ชนะ ก็คือพี่เติ๊ดได้ไปเก้าคะแนนและพี่ณิชาได้ไปเจ็ดคะแนน
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ทำได้ดีเล่นได้ดีทุกคน
คุณเป็นที่โหลไม่ควรมาชมคนอื่น
เนี่ยคนอย่างเงี้ย จิตมึงหลุดไง
เฮ้ย
ป่านั่นมันป่า
อ่ะโอเควันนี้ทุกคนก็ได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทุกคนไปแล้วนะครับฝากไปดูหนังเรื่องฮาราบาร่าด้วยนะครับ
ฮาราบาร่าครับป่าจิตหลุดนะครับวันนี้เข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับไปติดตามกันนะครับสนุกสนานตื่นเต้น
ไปดูในโรงกันเยอะๆนะคะ
ครับ
จบวันนี้ไปดูครับเราผมจะไปดูตรงเซ็นทรัลปิ่นเกล้าสวัสดีครับ
ไม่ก็ต้องบอกเขา
สวัสดีครับ
เปิดเจอกันไง
ครับครับ
เทพลีลา เทพลีลา